ซิตี้รุ่นฮอนด้า
เอาแล้วขับรถยี่ห้ออะไรคะซิตี้อะ
รถเมืองรถเมือง
ยี่ห้อซิตี้ค่ะ
รถเมือง
รุ่นฮอนด้าค่ะ
เจ็บปากเลือดออก
จะได้เลือด
ต้องเอาไอ้นั่นมาเหลา
ไอ้นั่นอะไรอะไอ้นั่นอะ
กระดาษทรายเหรอ
เออเห็นไหมมันขึ้นอยู่กับความคิดของคน
แต่ทีเมื่อกี้
พี่หมอบอกกระดาษทราย
เอาอะไรอ่ะ
กระดาษทราย
เราจะขัดไม่มันจะได้ไม่คมไง
กรรไกรตัดเล็บ
เมื่อกี้เข้า
มันจะคมมากแต่เอาตะไบ
เฮ้ยบ้ามันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ
ไม่มันเป็นพลาสติก
ไม่แล้วก็ลบคมหน่อยนึงไม่ให้มันคม
หาหมอเถอะ
อ๋อรู้แล้ว
ไม่หาหมอเคยเป็นหลายครั้งอย่างเงี้ย
เฮ้ยโทรเรียกรถโรงพยาบาลดิ
ใช่ตะไบเล็บ
โทรเรียกรถโรงพยาบาล
ก็ได้
เป็นอะไรดิอ๋อเหล็กดัดฟันขูด
ดูอ่อนแอมาก
บอกดิปากว่าลงมาแล้วทำอะไร
อะไรนะ
มีสอบแหละ
เนส
สอบการพูด
เมื่อวานบอกก่อนลงมาจะอยู่นิ่งๆไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
Good morning กึดอะไรอ่ะนี่กึดอะไร
เฮ้ยเขานิ่งแล้วก็ถ่ายสิ
Hi เหรอ Hi right Hi
นี่ขนาดนิ่งไงนะปากไม่นิ่ง
ไม่เป็นไรต่อไปนี้ไม่เป็นไรหรอก
เป็นเขาให้หาข่าวเขาให้หาข่าวมาคุยกัน
อ๋อ
หนูเป็นคนคิดสคริปต์เอง
แล้วคุยข่าว
ข่าวเรื่องอะไรอะ
ข่าวการเมืองคุยกันยาวข่าวการเมืองคุยกันยาวเลย
เรื่องบันเทิง
เน้นคำเน้นค
ไม่เน้นอะนะ
เพื่อนแซวเพื่อนบอกว่าตอนแรกนั่งคิดอยู่ว่าจะเอาเรื่องอะไรดีเพื่อนบอกว่าก็เอาเรื่องแกบ้าเหรอใครจะเอาเรื่องอะไรมาพูดอะไร
ำเรื่องตัวเองเก็บไว้คุยเอง
ไม่ใช่ใครจะมาพูดมันไม่ใช่เรื่องแบบ
เออ
เรื่องที่แบบเป็นข่าวอันนั้นไงเขาให้หาเรื่องข่าวที่กำลัง
ของหน้าหนึ่ง
ก็เป็นอยู่เหมือนกัน
เป็นข่าวเดี๋ยวไปอั้นงงวันนี้เนคำ
อธิบายอีก
แต่เรื่องที่
มอง
มองค
มองเน้นค
แต่เรื่องที่เนทเอามาคุย
ำไม่ใช่ต้อง
ก็ไม่น่ารู้
ยังมองค
ยังมองคำ
โอเค
ำก็พระเด็กพระเด็กคือเนนไง
ยังมอง
รู้จักไหมอะ
จาก
สอนภาษาน้องได้ดีมาก
อาจจะดูแบบยิ้มตลอดนะ
พี่เด็กนอกนะเว้ยถูกไหม
จ้ะ
เอาแต่ลงเอาแต่เรียมาแล้วนะ
นอกเมืองเหรอพี่
เฮ้ยจริงๆเอาแต่เรีย
นอก
นอกลูกเหรอใช่พี่คนไม่จริง
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
ล้อเล่น
ไปพัดแล้วพัดตัวเองก็ได้วะ
ข้างในไม่ร้อนโอ้ยอยู่นิ่ง
ตามสบายลูก
พุดกล้ามขึ้นแมวอย่าเอาแขนไว้หลัง
นั่นแหละเอาทำไมดีอ่ะ
กล้ามขึ้นเหรอ
ต้องไปตัดออกเหรอ
กล้ามอ่ะ
ช่างมันเถอะนิดเดียว
ไม่เกี่ยวหรอก
เกี่ยวขนาดของเจอเกอร์อะไรนะ
ไปเจนอะ
ไม่ไปตัดกล้ามขาเลยหนูใช้ภาษาอะไรกับกล้ามแขน
ใช้ลิควิดที่ว่าอะไร
ลิควิดเหรอ
มันใช้ตาช้าง
ใช้ตาช้างนะ
มันจะได้ไม่ต้องเขย่าการจะได้ไม่ขึ้น
เฮ้ยมีลิควิดตาช้างเหรอ
มีผมไม่ดูโฆษณา
โฆษณาไง ที่แบบไม่ต้องบีบอ่ะ
จริงเหรอ
กดแล้วลบได้เลย
ก็อย่าเขียนผิดหมดเรื่องนะ
ไม่อยู่ตอนอยู่ขอนแก่นอ่ะเพื่อนชอบพูดไม่ถูกเนสเลยไม่ให้เพื่อนยืมลิควิดเพื่อนชอบแบบเน่ขอยืมลิควิดหน่อยก็เลยหันไปไม่มีดอกลิควิดมีแต่ลิควิด
คนพูดชัด
ก็เพื่อนพูดไม่ถูกไงใครจะให้ยืมเหรอใครมีลิขิตอ่ะลิขิตจะลบได้ไงลิขิตฟ้าอะไรค่ะ
ลิขิตฟ้า
ไอ้นี่มันทีมแบทเทิลเรานี่หรอ
เอ้าเหรอจำไม่ได้จำได้แต่ฝากรัก
โอ๊ยจ้าพี่บอล
ไปเถอะ
ไปเถอะ
ร้องไห้เลยไป
อย่าพูดซ้
ตามซอกเลยนะกลับไปเลย
สัตว์เลย
ซอกทางเดินหน้าห้องนอน
ำซอกทางเดินหน้าห้องนอนแม่งก็ถ่ายอยู่นั่นแหละไอ้ที่
ถ่ายแล้วก็ย้ำถ่ายแล้วก็ย้ำ
เขาย้ำตะกล้องไม่ใช่ตะกล้องชอบ
เขาย้ำให้พี่บอลรู้ไง
เอออีแต่ตาดำๆที่อยู่ในห้อง control อ่ะรู้จักไหมแสบๆไว้นะแหลมๆดำๆเป็นคนคุมกล้องอ่ะ
พี่เราเคยเห็นเหรอ
พี่รู้จัก
เอาเหรอ
พี่
บอลนี่แหละเป็นคนที่
บอกให้ใส่
บอกให้ถ่ายเนี่ย
พี่รู้จักแต่ Copy Master ไงแล้วพอไปตอนอักษราใช่ไหมมันตามถ่ายพี่ตลอดคนทวิตมาไงแล้วตอนหลังพี่เจอมันพี่เฮ้ยจริงๆมันถ่ายแบบเรามาอะไรอย่างเงี้ยก็ทวิตดังเลย
อ๋อดาวถ่ายตอนภาพเคลื่อนไหวอะเหรอ
ใช่ใช่ตอนอักษราพี่เดินขึ้นมาจะเข้าไปข้างในรอเข้าไปดูเราข้างใน
ปีไหนปี9หรือปีไหน
พี่เล่านี่แหละพี่อักษรากำลังจะเข้าไปข้างในไงแล้วกล้องขึ้นมาแม่งไฟแดงติดแล้วถ่ายหน้าเลยแล้วแม่งยิ้มเยาะแม่งกวนตีด้วยตอนพี่ดู Copy Master แม่งถ่ายหน้าพี่เต็มจอ52 นิ้วน่ะแม่งเกลียดพี่ไว้ไอ้พวกเนี้ย
เป็นคนดังไง
เออมันเกลียดพี่ไว้เรื่องอ่ะจริงๆพี่บอกเฮ้ยเน็ตไอเน็ตไอเยอะๆเน็ตไอเยอะ
เห็นไหม
เยอะจริงเลยดีแล้วดี
ๆถ่ายทุกช็อตอะในห้องน้ำมันถ่ายเลย
ใครไม่ถ่ายบ้าง
ใครไม่ถ่ายในห้องน้ำบ้าง
ไม่ใช่ไอ้ฉากหน้าประตูห้องน้ำเลยอะ
อะไรล่ะ
มันมีหน้าประตูห้องน้ำก่อนเข้าซอยเออ
แหมขนาดไม่มีกล้องในห้องน้ำยังมีเสียงออกมาจากห้องน้ำเลย
เน้นเล่นแม่คนอ่ะจะดึงเมบี้กอยจากปาก
ไม่ถ่ายละ
เอา
ยัง เวียง เวียงพิมพ์เวียง
กดอะไรน้อง
โกรธหนูเหรอ
ชัตเตอร์กดไม่ทัน
เอาไหมล่ะ พี่เก๋แล้ว
ว่า
หมอตีเป็นคนที่มีสมาธิมาก อยู่นิ่งมาก กลุ่มนี้จะยุกยิกนิดนึง
อยู่นิ่งมากจนเมื่อวานได้ซองขาวแล้ว
ซองขาว
มีผลสิ้นเดือน
โดนไล่ออกเหรอคะ
เพิ่มเงินเดือนไม่มีอะไร
นี่ถ้าไม่มีใครถามนะไม่มีมุกนะถ้าไม่มีใครถามอะไรออกแล้ว
มีเงินไว้ตามน้องอีกตั้งหกตกเบิกอีกตั้ง6 เดือน
พี่ไปพูดถูกจะขับเหรอ
ไม่ตกเบิกอีก6 เดือน ตกเบิก6 เดือนก็ลำซ้ำ
เรา
เปล่าเลื่อนขั้นตุลา
ของอันเก่าใช่ไหม
อันนี้ขึ้นกระทบฝั่งรอบสอง
เดี๋ยวหนูจะได้บัตรนักศึกษา แต่ว่าหนูยังไม่ได้รับบัตรโอ๊ยรับบัตรนั้นเลย เอ้ยหนูยังไม่ได้รับชุดพละเลย
ทำไมอะ
หนูว่าจะรับตั้งหลายวันแล้วแต่จนใบเสร็จหายแล้ว
หามา
ชุดพละ เรียนมาเราติดชุดพละด้วย
ได้ซื้อใหม่ก็ได้ ซื้อใหม่
ไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปเรียน
มี
ไปเรียนพละทำป้าอะไร
เขามีวิชาของเขาอยู่
เรียนแชร์
ไม่แขนขาหักไปทำไงอะ
แบดปิงปอง
เขาให้ใส่เฉย
มหาลัยแล้วอ่ะ
มีภาระ มีภาระด้วย
ก็ซื้อใหม่
ปิงปอง
ฉันเรียนฮอกกี้
ปิงปอง
จริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวนี้อีก2 สัปดาห์สอบปลายภาคกลางภาคกลางภาคอ่านยัง
เขาสอบเร็วมาก
กลางภาคอ่านยัง
ไปอั้นอ่ะ
มีความรู้อะไรไปสอบบ้างไหม
พี่บอลพูดภาษาอังกฤษหน่อยแล้ว
มีเพื่อนหน้าตาดีบ้างไหม
หายแล้วก็ยังไม่มีแต่ตุ๊ดออกมาไหมล่ะ
ไม่ไหวแล้วลองแล้วไม่ชอบ
ลองแล้วไม่ชอบ
เองไง
แผนกล้องมาทางนี้ได้ไหม
พี่น้อย
แผนกล้องได้
แผนขวาแผนขวานี่
พี่น้อยเต็ม52 นิ้ว
เดี๋ยว follow กูเพียบเลยครับเนี่ย
ตามเป็นแสน
ดูบุคลิกมาดิบอกว่าลองยังไงคะ
พี่บอลลองไง
อะไร อะไรนะ
แปลงยังแปลงยัง
มันจะถามพี่บอลนะแต่มันสะกิดยิ้มไง
นี่เมื่อกี้ไปเซเว่นไหมหยิบยาไทลินอนไม่สบาย แล้วแม่งหยิบ KY ด้วย
ไม่ใช่
อะไร KY
ดูมันคืออะไร
KY
เจลหล่อลื่น
เลยดีแล้ว
เป็นเจลหล่อลื่น
เน็ต
เขามองยังไงอ่ะพี่พีทเขามองหน้าพี่พีทยังไงเนี่ย
ไม่พี่ไม่รู้ไงว่ามันคือ
แล้วพี่พีทถึงเคาน์เตอร์ยัง
ก็หยิบไงหยิบแล้วก็
ให้เคาน์เตอร์ยัง
มาดู
มันไม่ใช่เคาน์เตอร์ไม่ใช่เคาน์เตอร์แล้วก็หันมาถามพี่บอลเอาดีไหม
ไม่ต้องเอ้ย
บ้าสิ
ไม่เอาไม่เอาพอพอพอ
คนพวกนี้ก็สอบไม่ใช่มีอะไรมีแต่พูดเรื่องพวกนี้
พอพออะไร
ได้แต่เพศศึกษา
ข่าวดีคุยเรื่องข่าว
มีสอบสองวิชา วิชาไบรอันสอบพูดสนทนาแล้วก็วิชาการพูดออกไปพูดหน้าชั้นเรียนเล่าเรื่องครั้งหนึ่งในชีวิต
เพื่อนไม่ได้ตอบอ่ะ เน็ตคนเดียวก็หมดชั่วโมงแล้ว ดูจากในบ้านอ่ะมันจะเล่าอะไร จบหมดชั่วโมงเพื่อนบอกเอากลับบ้านนะ
ต่อเวลาต่อเวลา
ต่อเวลาเนาะ
กระชับ เออทำไมวะ
เอาก็สังเกตในบ้านมาล่ะเวลาครูให้เนทพูดอะไรอ่ะเออ
เล่ายาวมาก
เออยาวมากอ่ะ
รองเท้าวันไหนอ่ะ ขายรองเท้าเหรอ อ๋ออีรองเท้ามหัศจรรย์เหรอ หวานอ่ะเมื่อวานกลับไปดูวันนั้นอ่ะทายคำอ่ะคานอ เมื่อวานไม่คิดได้คานอ
กุ้งแดนกุ้งแดน
<laughs>
หลังมาก
คะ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 คานอ
แล้วดูหน้าจริงจังมาก ขนม
จริงๆมั่นใจถูก
มั่นใจว่า
มันผิดเหรอ
ก็บอกว่าแถวบ้านหนูชุบไข่อะ ไม่เคยไปได้พูดดีกว่าอาจารย์
เออหนูกินไม่เหมือนเขาเนาะ
บ้านหนูก็ฝรั่งกุ้งแดน
เออไปพูด
พรุ่งนี้ต่อกี่โมง
พรุ่งนี้9 โมงเลยค่ะ วิชาไปอัน ใช่ไร
แม่9 โมงเนี่ยผมไปถึงไหนจนกลับมาแล้วอ่ะ ผมส่งแม่แต่6 โมงครึ่ง
ไอหามันแบบ
I agree
มาก ไปอันงงแน่เลยเนื้อหา แล้วคงจะงงใครอะฮูฮูฮู
ใช่อ่ะ
บะฮู้บะฮู้ไม่ใช่ฮู้บะฮู้เว้ย
ดารา
แล้วเสร็จแล้วไบอันไม่รู้ต้องไปอธิบายไบอันอีกยากอีก
เพื่อนได้เพิ่งสอบไปเรื่องพี่ตูนบอดี้สแลมไปตีปิงปองคิดดูไบอันจะรู้เรื่องไหม
รู้
รู้เรื่องปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ได้ไงแหมพวกนี้
ใช่ แต่แกมมาเนี่ย
แต่การพูด
อุ้ยแต่ ถึงจะไวยากรณ์ได้เป๊ะแต่สำเนียงเราเอาไว้ก่อน
actor ม
แล้วเนี่ยปากนี้พูดได้เหรอ
actor M
แล้วก็ไปตัด
M P
ตัดเสร็จแล้วหยอดทิ้งเจอ
ไม่ใช่
ไม่ได้ตัดปาก
เจอกินได้เหรอ
ได้ดิ ไม่ได้เหรอ อ๋อเบตาดีเบตาดี
ได้ดิ
ไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้เหรอ
อย่าหาภายนอก
หาหมอดีกว่าไหม
ก็ไม่ได้เหรอไม่รู้
ไม่ได้เป็นยาแทน
เฮ้ยผมไม่รู้จริงอะไม่ได้เหรอ
พี่บอลทำไมว่าใน
แต่จริงๆมันมี
ไอในเอาทิงเจอหยอดปาก
ไม่ใช่ก็ตัดเสร็จแล้วแผลก็
ไม่เอายาเหลือง
อะไรเฮ้ยมันหยอดไม่ได้จริงๆเหรอก็มันจะใช้ทาภายนอกอะแล้วเราไม่ได้กินเข้าไปข้างใน
ภายในนะ
เรายังไม่ได้กินเข้าไปอ่ะ
บ้ามันซึมเข้าเหงือกไปแล้ว
อ๋อไม่รู้จริงไม่รู้พี่
ไม่ใช่หมายถึงจะทาเหงือกเหรอ
เอ้ยแต่ผม
มันมียาทาปาก
เอ้ยผมเคยหยอดอีกนะ
ของเซเว่นอ่ะ
เป็นเจลอ่ะเป็นเจล
อ๋อ เอานี่ดิ ยาไปหยอดให้ปลาหยอดเข้าน้ำเหมือนกัน รักษาแผลเหมือนกันก็ปลากินยังไม่ตายเลย
พี่บอลหาแต่อะไรที่ไม่ปลอดภัย
เออยาหยอดปลาทองอ่ะไม่ตายหรอก
ไม่เนสมีอยู่แล้วนี่ใช่มีป้ายาย
แม่อยู่บ้านดีมั้ย
ยาป้ายปากแม่
ปาก
เจล
เออยา
เจลกับขาว
สีเขียวเขียว
เซเว่น
เขียว
เซเว่นไม่มีเซเว่นไม่มี
อ้าวทำไมไม่มีเรา
เหรอ
ไม่มี
ที่นี่บอกมี
เหรอ
มีเหรอไม่มีไม่กิน
ที่นี่มีมองเห็นทางไหมลูก
ที่ปัดน้ำฝนมันเก่า
ไม่ใช่
แบบฝนมันเก่า
เก่าแล้วไง
จริง
ลองต้อง
มันเลยปัดไม่หมดไง
ค่อยไปปัด
นี่อย่า
ค่อยไปเปลี่ยน
ที่บ้านไม่มี
ไม่เนี่ยเพิ่งล้างแล้วฝนมันตกไง
เนทชุดแต่งรุ่นเนี้ย ไม่มีของนอก เพราะว่าญี่ปุ่นไม่มีขี่ มีแต่เมืองไทย
แล้วสวยไหม
มันก็แบบ
มันมีอะไรบ้างอะ
ไม่ค่อยซิ่งอ่ะ
หรอ
เอาแบบซิ่งๆเลยนะ
เอาซิ่งซิ่งอ่ะ
พี่บอลจัดสักชุด
เอาแบบไฟ
บริจาค
บริจาค
มึงใช้คำว่าบริจาคได้ไงนะเกลียด
เอ้ยไม่ใช่
สนับสนุน
สนับสนุน
เอาหน้าไอ้แถบอ่ะ
ลิ้นหน้าแล้วก็ชนหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟ เออเอาสเกิร์ตดีกว่าใส่โอ้เดี๋ยวขับต่ำลำบาก
ไม่แต่เหมือนครึ่งนี้ลำบากแล้ว
ฝึกดิ
ไม่เอาหรอก
หัดดิ
ไม่เอาอ่ะพ่อ
ใส่เป็นบิ๊กฟุตดีกว่า
ฮะ
ต่อส้นสูงเหรอ ต่อส้นสูงเหรอ
รถเน้นมีไฟตัด
พ่อจะไปด่าทำไมอ่ะ
หนูไม่สูงไม่เป็นไรขอให้รถหนูสูง หนูต่อส้นสูงให้รถ
อ๋อมันไม่
ฟอร์จูเนอร์ไหม
มันไม่มีหลุมอยู่แล้ว
ใหญ่เกิน
CRV ก็ได้
ไม่ใหญ่หรอกกำลังดี
เหมาะกับพี่บอลไง
อื้อหือ
เราคันใหม่อะไรเนี่ย
พับเบาะให้นอนสบายนะ
เหรอเก็บตังค์ก่อนละกันฮะ
เอ๊ะ
อะไร
พี่บอลพูดอะไรแล้ว
ก็แต่ก่อนไปนอนรอหน้าบีดไงกูก็นอนอยู่เนี้ย
เออจะเป็นจริง
ดิ้นไปดิ้นมารถกูกักกูกัก
พอมองเข้าไปพี่บอลคนเดียว
ทำอะไร
พี่บอลคนเดียวเลยพี่บอลอยู่กับพี่เต้ด้วย
อ้าวพี่เต้ตึงเลย
อยู่หมดเอ็มโออยู่หมด
สี่คนเลยเหรอ
ปันเลย
อุ้ยลืมไป
อยู่วงแล้วอ่ะ
ไปกลับบ้านเถอะพี่ง่วงแล้ว
เที่ยงคืนครึ่งแล้ว
กลับบ้าน